วันนี้แม่น้องจะมาแนะนำพืชสมุนไพรสามกลุ่มค่ะ มีพืชสมุนไพรตัวไหนบ้างนะคะ ที่จัดอยู่ในกลุ่มช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างเกราะป้องกันร่างกายสู้ภัยไวรัสค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาแนะนำพืชสมุนไพรสามกลุ่มนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไวรัสค่ะ ดูแลสุขภาพและการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น พืชผักสมุนไพรและผลไม้ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือที่อุดมไปด้วยวิตามินซีหรือสารต้านอนุมูลอิสระ หรือมีสารสำคัญที่มีศักยภาพในการลดการติดเชื้อไวรัสได้นะคะ จะช่วยให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้น ลดโอกาสติดเชื้อ ทางเดินหายใจจากพวกไวรัสนะคะ หรือหากติดเชื้อก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงได้นะคะ จากนี้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ขอแนะนำพืชผักสมุนไพรที่แนะนำให้บริโภคช่วงนี้ได้แก่ หนึ่งนะคะ อาหารและสมุนไพรไทยที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามีสารสำคัญช่วยลดโอกาสติดเชื้อไวรัสนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ พลูคาวค่ะ หรือผักคาวตองนะคะ มีสารสำคัญหลายตัวนะคะ มีศักยภาพในการยับยั้งเชื้อไวรัสนะคะ สารสกัดของน้ำผักคาวตองเนี่ยยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ และผักคาวตองเนี่ยยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ สองค่ะ ผลไม้ตระกูลส้ม เช่น ส้ม มะนาว มะกรูด หรือส้มซ่าค่ะ มีการศึกษาโดยทางเทคนิคนะคะ พบว่ามีสารสำคัญที่พบมากในผิวและเนื้อเยื่อด้านในของเปลือกผลไม้ของพืชตระกูลส้มมีศักยภาพสูงในการลดโอกาสการติดเชื้อไวรัส นอกจากนี้ยังยับยั้งไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์และยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสค่ะ และช่วงที่มีเชื้อโรคร้ายแรงที่ระบาดที่ประเทศจีนนะคะ ยังมีรายงานอีกว่ามีการใช้ชาเปลือกส้มช่วยรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ร่วมกับการรักษาด้วยวิธีอื่นด้วยค่ะ นอกจากนี้ส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จึงเหมาะสำหรับการบริโภคเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันสามารถป้องกันโรคระบาดจากเชื้อไวรัสได้ค่ะ หนึ่งจุดสาม ค่ะ หอมแดงค่ะ หอมใหญ่และหอมแดงเป็นสมุนไพรในครัวที่มีการใช้ตามภูมิปัญญาไทยในการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ปัจจุบันมีการศึกษาโดยการใช้ทางเทคนิคค่ะ พบว่ามีสารบางตัวเนี่ยที่พบในหัวหอมหรือหอมแดง มีฤทธิ์ต้านเชื้อตัวก่อเชื้อโรคของเชื้อไวรัสค่ะ และมีการศึกษาพบว่าหอมแดงมีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ดีเช่นกันค่ะ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ มะรุมค่ะ นอกจากจะพบว่าเป็นผักที่มีวิตามินซีสูงแล้ว การศึกษาโดยการใช้ทางเทคนิคเนี่ยยังพบว่าสารสำคัญบางชนิดที่พบมากในมะรุมสามารถมีฤทธิ์ต้านเชื้อก่อโรคไวรัสได้ดีค่ะ หนึ่งจุดห้า ค่ะ หม่อนค่ะ มีการศึกษาโดยใช้ทางเทคนิคนะคะ พบว่า สารจากใบหม่อนเนี่ยสามารถแย่งจับตัวไวรัสที่ตัวรับในปอด พบว่าสารบางตัวจากใบหม่อนสามารถแย่งจับไวรัสที่ตัวรับในปอด ซึ่งมีผลยับยั้งไวรัสเข้าสู่เซลล์ได้ดี และในช่วงที่มีโรคไวรัสระบาดที่ประเทศจีน มีรายงานว่ามีการใช้ชาใบหม่อนช่วยรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ด้วย นอกจากนี้ลูกหม่อนเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำ แต่อุดมไปด้วยสารกลุ่มโพลีฟีนอลและสารในกลุ่มแอนโทไซยานินที่เป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบค่ะ หนึ่งจุดหก ค่ะ ขมิ้นชัน เป็นสมุนไพรในครัวที่มีการศึกษาพบว่ามีสารสำคัญบางชนิดที่พบฤทธิ์ยับยั้งเชื้อไวรัส และในการทดลองพบว่ามีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ กระเพราค่ะ กระเพราที่บ้านเราปกติเนี่ยแหละค่ะ มีสารบางตัวนะคะ มีฤทธิ์ลดโอกาสการติดเชื้อก่อให้เกิดเชื้อไวรัสได้ในการศึกษาโดยการใช้ทางเทคนิคค่ะ นอกจากนี้นะคะกะเพรายังมีน้ำมันระเหยง่าย ที่มีรายงานว่ามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้านการอักเสบ ลดปวด และยังสามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อจุลชีพได้หลายชนิดค่ะ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ธัญพืช ธัญพืชเนี่ยหลายชนิดมีสารหลายตัวนะคะ แล้วก็ยังพบอีกว่ามีฤทธิ์ยับยั้งการติดเชื้อไวรัสในการศึกษาโดยใช้ทางเทคนิคค่ะ ข้อสองค่ะ ผักผลไม้ที่มีวิตามินซีและสารในกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์สูงนะคะ มีรายงานการศึกษาที่พบว่าผักผักสิบชนิดที่มีวิตามินซีสูง สามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันต้านการติดเชื้อไวรัสได้ดี หนึ่ง ดอกขี้เหล็ก ยอดมะยม ใบเหลียง ฟักข้าว คะน้า ผักหวาน พริกชี้ฟ้าเขียวค่ะ ฝักมะลุม ยอดสะเดา มะระขี้นก ผักเชียงดา และผักแพ้วค่ะ สองจุดสอง ผลไม้ที่มีวิตามินซีและสารในกลุ่มไบโอเฟลโวนอยด์สูงนะคะ สองจุดหนึ่ง ค่ะ มะขามป้อมค่ะ จัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่มีรสชาติถึง ห้ารสนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยว รสหวาน รสเผ็ดร้อน รสขม และรสฝาดค่ะ มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีและสารในกลุ่มโพลีฟีนอลในปริมาณที่สูงนะคะ ทำให้สามารถดูดซึมและมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีสังเคราะห์ถึง สิบสอง เท่า นอกจากนี้นะคะ รสเปรี้ยวในมะขามป้อมยังมีฤทธิ์กัดเสมหะ บรรเทาหวัดและแก้ไอได้ดี ดังนั้นมะขามป้อมจึงเป็นผลไม้หรือสมุนไพรที่เหมาะสำหรับการบริโภคเพื่อให้ร่างกายมีภูมิต้านทานต่อโรคในช่วงที่มีโรคระบาดไวรัสนี้ค่ะ สองจุดสอง ค่ะ ผลไม้มีสีต่างๆ เช่น ผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม สีแดง และสีม่วง มักประกอบไปด้วยสารสำคัญ แอนโทไซยานินค่ะ ซึ่งเป็นสารในกลุ่มเฟลโวนอยด์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ด้านการอักเสบ และกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และเป็นสารที่ช่วยให้วิตามินซีสามารถออกฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ข้อสามค่ะ ผักที่มีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบนะคะ มีผักพื้นบ้านหลายชนิดนะคะ ที่แม้จะไม่มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่นะคะ ของไวรัส แต่พบว่ามีรายงานว่ามีเกี่ยวกับการยับยั้งการติดเชื้อไวรัสก่อโรค ฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันและต้านการอักเสบได้ดี ได้แก่ สามจุดหนึ่ง ค่ะ พลูคาวหรือผักคาวตองค่ะ เป็นผักที่มีรายงานการศึกษาวิจัยที่พบว่ามีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันต้านการอักเสบ สามจุดสอง ค่ะ เห็ดต่างๆ เห็ดหลายชนิด เช่น เห็ดหอม เห็ดออรินจิ เห็ดนางฟ้า เห็ดหลินจือ มีรายงานว่ามีสารกลุ่มเบต้าคูแคนที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคได้ค่ะ สามจุดสาม ค่ะ ตรีผลาประกอบไปด้วยผลไม้สามชนิดได้แก่ สมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อมค่ะ ตามคัมภีร์ทางแพทย์แผนไทยนะคะ ตรีผลามีสรรพคุณช่วยปรับธาตุปรับสมดุลของร่างกาย ควบคุมและกำจัดสารพิษในร่างกาย มีข้อมูลการศึกษาที่พบว่าตรีผลามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่แรง และมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวบางชนิด และมีกลไกต้านการหลั่งสารก่อให้เกิดการอักเสบหลายชนิด ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทยแนะนำการใช้มหาพิกัดตรีผลาแก้กองเสมหะ สมุฏฐานนะคะ ตัวนี้แม่น้องเคยแนะนำของสูตรตรีผลาไปแล้วนะคะ สามจุดสี่ ค่ะ ขิงค่ะ ประกอบสารที่ให้รสเผ็ดร้อนนะคะ และน้ำมันหอมระเหย มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระด้านการอักเสบ ลดการไอและยับยั้งเชื้อไวรัสก่อโรคในทางเดินหายใจได้ค่ะ สามจุดห้า ข่าค่ะ เหง้าข่ามีรายงานว่าประกอบด้วยน้ำมันหอมระเหยที่ประกอบไปด้วยสารสำคัญหลายตัวนะคะ และมีรายงานพบฤทธิ์ต้านการอักเสบ ฤทธิ์แก้แพ้ ฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ฤทธิ์ระงับปวดค่ะ สามจุดหก ค่ะ กระเทียม ประกอบไปด้วยน้ำมันหอมระเหยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มีองค์ประกอบหลักหลายตัวนะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบ ในกลุ่มซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ด้านการอักเสบ ยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากพืชผักต่างๆที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเนี่ย แม้บางชนิดยังไม่มีรายงานการศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านเชื้ออุบัติใหม่ที่ก่อโรคไวรัสได้นะคะ แต่ต่างเป็นพืชผักท้องถิ่นที่หาได้ง่าย และมีฤทธิ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ซึ่งควรส่งเสริมให้มีการบริโภคเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ รวมทั้งการติดเชื้อไวรัสด้วย นอกจากนี้นะคะ การป้องกันตนเองไม่ให้เกิดการเจ็บป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ การป้องกันตัวเองโดยการล้างมือ กินร้อนช้อนตัวเอง และใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อต้องไปอยู่ในที่ชุมชนที่แออัดนะคะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ